กินขนมไม่ได้นี่ชอบกินแค่
เฮ้ยอันนี้ก็เอามาตัง
อันละสองบาท
ตักน้ำมาดา
ได้เอามาตังไหน
เอาขนมไหมเนี่ย ต้นหนาว
ตังตามบังอือ
เอ้ยเอาขนมไหม
เอา
ดักขนม
เอา
ขนมขาไก่อยู่ข้างในน่ะยกมาแจกแบ่งกินได้นะ
ข้างไหนก่อน แบ่งเอาไหม
เอา
อ่ะ เนี่ยแกงกินมาได้น้ากินไหมล่ะ
ไม่กิน
ยัดใส่หมู
เออ
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
อันนั้นก็เลือกกันก็ว่า ก็
ข้าวเหนียว
เอากูนั่ง
หมูปิ้ง
ครับ
เรียกอะไร
เอา
ยกมาไอ้ยกยามา เอายามา
กินก็ คือสายละคืนไม่ได้กิน
เนี่ยบ่มแบบไม่สู้อีนาง
ของพ่อนั่นแหละ
ไม่
มันไม่แก่
ยกยกยามาเอายามา
นี่มะม่วงอะไร
เกมเด่นเกแล้ว
โอ้คือลูกใหญ่
ใหญ่
กระสวนก็มีอยู่ต้นหนึ่ง
ตักน้ำมาดา
ขโมยมันเอาเรื่อย
ไม่ไม่ไม่
ลองหาแก๊สมันบ่ม ดีได้
โอ้ ต้องบ่มอะไรมันล่ะ
อ่ะไม่บ่มมันไม่สู้กันดิ
อืม
ต้องแก๊สบ่มที่ทุกสงกรานต์ว่าจะเก็บตั้งไง
แก๊สตรงนี้ในถังน้ำปลาน่ะในเขียวอะ
เออเอาไปสักคน
โอ้ยมันจะทันแก่อะไรเนาะ
เจแล้ว
โอ้มะม่วงแก้วยังไม่เหลืองเลย
หา